สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามากินนะคะ เย็นตาโฟต้มยำค่ะนะคะ เครื่องจุกมากเลยนะคะ ที่อำเภอบ้านไผ่ขอนแก่น ร้านเก่าร้านประจำนะคะ คือมาทีไรก็คือต้องกินนะคะ ห้าสิบ บาทคือได้เยอะมาก อิ่มแบบคุ้มสุดๆเลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้เครื่องเยอะขึ้นนะคะ สั่งพิเศษไปเลยนะคะ บอกรับรองเลยใครผ่านมาบ้านไผ่เนี่ยต้องแวะชิมนะคะ
ไม่เคยมีวันไหนที่ฉันจะเบื่อ เลยต่อให้โลกจะหมุนสักเท่าไรเธอยังคงสดใสอ่อนหวานเหมือนเคยต่อให้ใครจะสวยแค่ไหนรู้ไหม ว่าฉันเฉยเฉย ก็เพราะเธอน่ารักขึ้นทุกวันจนไม่อาจเปลี่ยนใจฉันที่มีให้เธอได้เลยฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอเหมือนเคย